อันนี้เราจะทำจรวด ซี โอ ทู กันนะครับ ก็อุปกรณ์ง่ายๆ อย่างแรกเลยก็คือมีขวดนะฮะ อันนี้ผมตัดด้านล่างของมันออกไปเพื่อที่ จะใส่จรวดตรงนี้ไว้เป็นที่ปล่อยนะครับ เด็กก็จะสามารถที่จะกำหนด องศาของเขาได้นะครับ อันนี้ตัวปล่อยของมันนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไอตัวต่อไปก็คือตัวจรวดนะครับ เราทำมาจากไซลิงขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ ก็ ง่ายๆนะครับ อย่างแรกก็คือ ต้องอาทำให้มัน อากาศไม่รั่วออกก่อน แบบนี้อากาศมันจะออกเข้าออกได้นะครับ อย่างแรกเราก็ต้องลน ปลายของมันนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปากมันปิด ทีนี้เราก็มาเช็คว่ามัน อากาศมันผ่านได้ไม่ได้โดยการลองสอดอันนี้เข้าไปนะครับ ถ้ามันกดเข้าไม่ได้เนี่ยแปลว่าอากาศมันอยู่ข้างในนี้นะครับ แสดงว่ามันเก็บอากาศได้อยู่นะฮะ อันนี้ก็คือแบบง่ายนะครับ ตัวจรวดจริงๆแล้วเนี่ย ในความเป็นจริงเราอาจจะใส่ปีกใส่อะไรไปได้นะครับ ก็แล้วแต่จินตนาการของเด็กนะครับ แต่ว่าอันนี้ทำให้คุณครูดูเพื่อให้คุณครูเข้าใจหลักการของมันเนาะแล้วก็จะสามารถให้กับคำปรึกษากับเด็กได้นะครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมเชื้อเพลิงครับ ก็ใช้กระดาษทิชชู่นะฮะ ทีนี้เนี่ย เราใช้แค่แบบ
เอาเงาะมาดิ
แผ่น บางๆของมันนิดเดียวนะครับขี้ออกมาใช้แค่แผ่นเดียวนะครับ เพื่อให้เพื่อให้มันบางแล้ว
เอาเงาะไอ้ควาย
เดี๋ยวมันจะได้สามารถใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วมันจะได้ทำปฏิกิริยากัน ต่อไปก็ใส่ เชื้อเพลิงอันแรกนะครับ ก็คือเบกกิ้งโซดา อาจจะใช้สัก หนึ่งช้อนหรือสองช้อนนะครับ แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่เด็กว่าเด็กจะใช้เท่าไหร่นะครับ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะก็สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาได้นะครับ ถ้าใช้เยอะมันก็จะห่อยาก ทีนี้เราก็ห่อด้วย เอาเชือกเมลอน
สามนาที ห้า นาที
เชือกอ่ะใช้นิดหน่อยพอนะครับ ทีนี้เรา
เม็ด กูบอกเม็ด
มันก็จะได้ห่อแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มัด เราต้องทำให้มันจับแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้เชื้อเพลิงอันที่สองก็คือ น้ำส้มสายชูนะครับ ได้เอามา ทีนี้อันนี้เป็นเชื้อเพลิงอันที่สองนะครับ เราก็ใช้ ไซลิงขนาด ห้ามิลลิลิตร นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวเนาะ เด็กจะสามารถรู้ได้ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่จรวดของฉันจะไปได้ไกลไปได้ใกล้นะครับ เด็กก็สามารถรู้ได้ด้วยไซลิง ห้ามิลลิลิตร นี้ พยายามนะครับ เวลาใส่อย่าให้มันไปเปียกด้านข้างนะครับ ผมอาจจะใส่สัก สิบห้า สิบห้ามิลลิลิตร แต่ว่า สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าให้มันไปโดนด้านข้างนะครับ ถ้ามันโดนด้านข้างเนี่ย มันจะ มันจะ ไปเจอกับเบกกิ้งโซดาแล้วมันก็จะทำปฏิกิริยากันเสียก่อนนะฮะ
มือครูสั่น
ก็ประมาณนี้นะครับ สิบห้ามิลลิลิตร แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเด็กสามารถที่จะเลือกใช้กี่ มิล ก็แล้วแต่เขานะฮะ ทีเนี้ยสาเหตุที่เราต้องมัดแบบนี้เพราะว่าเราจะหย่อนมันเข้าไป พยายามอย่าให้มันไป ไปชนกับ น้ำส้มสายชูนะครับ เพราะว่าพอมันชนกันแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาไปก่อน ทีนี้เราก็เสียบไอ้เจ้านี่เข้าไป แล้วก็ ดึงมันขึ้นมา อ่า ดึงมันขึ้นมา ทีเนี้ย รอบนี้น่าจะไม่รั่วละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกัน อิงตามมา
ก๊อปก่อนนะ
ไม่ตอบ ไม่ตอบ ทีนี้วิธีปล่อยของมัน ง่ายๆครับ ก็พอเราคว่ำมันเนี่ย น้ำส้มสายชูมันก็จะไปเจอกับเบกกิ้งโซดา มาทำให้เกิดปฏิกิริยากันแล้วเกิดแก๊สเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ stop